สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ วู้ฮู้ ผมชอบกินเมล็ดทานตะวัน ผมชอบกินเม็ดมันด้วย แล้วผมก็ชอบกินเปลือกมัน เพราะเปลือกมันน่ะ มันจะต้องโดนอะไรที่จะทำให้เข้าไปในเม็ดมัน เพราะฉะนั้นทางทฤษฎี เปลือกมันจะต้องอร่อย ใช่ เปลือกมันจะต้องอร่อย เพราะฉะนั้นผมก็เคี้ยวเข้าไป ผมได้ความกลมกล่อม ผมได้กลิ่นพุทรา ผมหอม ผมชอบกลิ่นนั้นมาก แล้วมันก็หายไป และจากนั้นเปลือกเมล็ดทานตะวันก็แทงเหงือกกู ผมคายมันออก แล้วก็เคี้ยวเมล็ดทานตะวันเข้าไป จากนั้นก็เอาเปลือกแล้วก็เคี้ยวอีกที แล้วเปลือกที่เปียกๆที่เคี้ยวแล้ว ก็เอาเคี้ยวเข้าอีกที อร่อยมากๆ มันเป็นรสชาติที่อร่อย